กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ilada Channel นะคะ คลิปนี้นะคะไอก็จะพามาแบบว่าปั่นจักรยานเล่นอยู่ทุ่งนานะคะ ตามภาษาแบบว่าเออผู้สาวไทยบ้านแบบเราๆเนาะเรากลับมาที่บ้านแล้วเราก็ต้องแบบเออเป็นคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งที่อยากจะลองทำอะไรแบบนี้มากทุกคน เดี๋ยวไอจะพาทุกคน เดี๋ยวหลบรถก่อน ทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนปั่นจักรยานเล่นก่อน ให้ดูบรรยากาศทุกคนบรรยากาศแบบว่า อีสานบ้านนาอะไรอย่างนี้ทุกคน แต่ว่าที่หมู่บ้านไอเนี่ย คือเขาแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าออกมาอยู่แบบว่าอยู่แบบว่าอยู่ตามทุ่งนามาตั้งบ้านสร้างบ้านอยู่ นะกับทุ่งนาเยอะนะทุกคนแต่สมัยก่อนคือแบบว่า ไม่แบบว่าไม่มากขนาดนี้ แต่ทุกวันนี้คือแบบ เนาะในหมู่บ้านแบบ บ้านมันอาจจะแน่นไปแล้วทุกคน ทุกคนดูตรงนี้คือแบบว่า สวยมาก ทุกคนดูดิ เราน่าจะมาเปิดคลิปตรงนี้เนาะ <laughs> แต่ทุกคนแบบว่ารวงข้าวแบบว่า เพิ่งออกดอก เขาเรียกดอกอะไร เพิ่งออกข้าวอ่ะข้าวข้าวแบบเบบี้ข้าวอ่ะทุกคน เนี่ยทุกคน คือสวยมากคือแบบว่า ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้แบบ สบายตาสบายแบบว่า นานๆทีทุกคนในช่วงนี้แบบว่าไอก็ <laughs> ยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวทุกคนจะได้ดู คอนเทนต์ถัดไปนี้แหละทุกคนแบบว่าที่สาเหตุที่ไอกลับบ้านมาก็มา อ่า ทำ อะไรบางอย่างนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนรอดูคลิปถัดไป เพราะว่าไออ่ะ จะลงคลิปถัดไปนะทุกคน ก็เลยแบบว่าถือโอกาสแบบว่า พาทุกคนมาดูแบบว่าความเป็นอีสานบ้านนาบ้านทุ่งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบ อยากทำมานานแล้ว แล้วก็อยากโชว์ให้ทุกคนเห็นว่า เออ บ้านเรามันก็มีดีอะทุกคนดูดิ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ ยังจำได้เลยตอนสมัยแบบว่าเป็นเด็กๆน้อยอะทุกคน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าว่า ว่าเราแบบว่าจะได้ ทำอะไรแบบนี้ อีกเมื่อไหร่ <laughs> เนาะทุกคนมันเป็นโอกาสดีๆอ่ะก็เลยแบบว่าทำ แล้วก็ไม่รู้ด้วยอันนี้ออกแนวตัดพ้อแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าแบบ เราจะได้กลับมาอยู่บ้าน เมื่อไหร่หรือยังไงเพราะว่า เนาะตอนนี้ไอก็ยังสนุกกับการแบบว่า หาเงิน ยังรู้สึกว่าแบบ ยังทำอะไรได้อีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ก็ นั่นแหละ ก็ยังมีบ้านให้กลับ มีวิวสวยๆแบบนี้ ให้ทุกคนได้ ให้ทุกคนได้ดู ให้ให้ ไอได้ดูเงี้ยทุกคน ที่จริงที่หมู่บ้านไอก็พัฒนาไปเยอะขึ้นมากนะ มีแบบว่าร้านนั่งชิลร้านอะไรอยู่แบบว่าที่แบบว่าหมู่บ้าน แบบว่าที่ทางเข้าหมู่บ้านด้วยถ้าแบบว่าไอแบบว่าอ่าเพื่อนมาหาหรือว่าพาเพื่อนมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็คงต้องแบบว่าก็ยังมีที่ให้เขาได้แบบ แบบ มาดื่มมาดริงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยทุกคน ไอแบบว่าพอแบบว่าจอดรถจักรยานใช่ไหมมันได้ยินเสียงแบบเขาเรียกเสียงกบเสียงเขียดปะ นึกถึงตอนสมัยตอนแบบว่าเรียนอยู่มแบบว่ามต้นอะตอนที่ไอยังเรียนอยู่แบบว่า เอ่อที่หมู่บ้านอะทุกคนมัธยมต้นอะคือแบบว่า เพื่อนอะเพื่อนผู้ชายไอก็เล่นกับเพื่อนเพื่อนสนิทไอก็จะมีผู้ชายบ้านก็อยู่ใกล้กันทุกคนแบบว่าตอนเขาจะเป็นแบบผู้ชายแบบแมนแมนบ้านบ้านไทยบ้านเลยทุกคนหน่วยก็แบบไทยบ้านดำแดดอะทุกคนตอนเลิกเรียนไอก็จะแบบว่า อ่าเลิกเรียนแล้วก็มาหาเขาที่บ้านใช่ไหมเขาก็จะพาไปแบบว่า <laughs> หาไส้เดือนนะทุกคนแล้วก็แบบว่ามาแบบใส่เบ็ดนะทุกคน ไอก็ไปกับเพื่อนแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะทุกคนคือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นตาม เอ่อมันเป็นตามระบบการใช้ชีวิตต่างจังหวัดตอนตอนนั้นของเราอ่ะทุกคนแบบ เด็กๆแบบว่า มีความสุขแบบอะไรง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนพอนึกถึงก็แบบว่า มีความสุขดีทุกคน ดีใจนะที่ได้เกิดเป็นแบบลูกอีสานเป็นเด็กต่างจังหวัดที่มันมีประสบการณ์ experience อะไรแบบเนี้ยทุกคนมัน ไม่รู้ดิ ภูมิใจที่เกิดเป็นคนอีสานทุกคน ปะเดี๋ยวเราไปพาไปดูแบบว่า ร้านนั่งชิลที่เราบอกว่าเราจะพาไปดีกว่าไปเลยแบบว่าอ่าถนนทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะทุกคนจะเป็นถนนแบบว่าถนนแบบถนนใหญ่ถนนดำ
ค่ะทุกคนมาถึงร้าน
ทุกคนตอนนี้ไอก็ ข้างหน้าของเราก็จะเป็นร้านนั่งชิลที่ไอได้บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคนอ่ะปล่อยมือจับผม <laughs> จะล้ม ชึบ ไป ห่วงสวยอยู่นั่นแหละ ทั้งที่ไม่ก็ได้สวย เนาะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ทุกคนดู ก็ยังคงไม่ได้เข้าไปหรอกนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวคงจะต้องมี อี พี แยก ถ้ามีโอกาสได้ทำนะทุกคน เพราะว่ามาคนเดียวอ่ะทุกคน อีกอย่างไอ้ก็ไม่ใช่แบบว่าคนแบบที่กินเหล้ากินเบียร์อะไรอย่างเงี้ยทุกคน มากับเพื่อนก็มากินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบว่า drink and restaurant นะทุกคน เป็นอาหารแบบ อ่า อาหารอีสานแซ่บๆอ่ะทุกคนเนาะ แล้วก็สั่งเบียร์อะไรอย่างเงี้ย มานั่งชิล เดี๋ยวไอจะพาไปที่วัดประจำหมู่บ้านนะทุกคน มันก็อยู่ในหมู่บ้านนี่เราก็ปั่นไปเรื่อยๆ มันเป็นทางที่ไอจะปั่นกลับบ้านอยู่แล้วทุกคน เพราะบ้าบ้านไอก็คืออยู่แบบว่า บ้านไอก็คืออยู่ <laughs> เส้นนั้นพอดี เขาคนคนแถวบ้านไอเขาเรียกคุ้มนอกนะทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาเขาเรียกอย่างเงี้ย บ้านไอจะอยู่ทางคุ้มนอก ก็คือจะเป็นเส้นทางที่ อ่า ใกล้ๆกับทางที่ลงไปนาทุกคน เขาเลยเรียกว่าคุ้มนอก เขาเรียก ก็เลยเรียกตามเขา ความเป็นมาก็คงน่าจะเป็นแบบ ไออันนี้เดานะ นอกแบบว่า นอกออกจะลงนอกทุ่งนาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนปั่นจักรยานไปก็กลัวแอบกลัวรถอยู่นะ <laughs> มาทำอะไรแบบนี้ก็อันตรายอยู่นิดนึงทุกคน ต้องแบบว่า ระวัง ปะคนคือวัดประจำหมู่บ้านไอนะทุกคน แล้วก็อยากจะบอกว่าตอนสมัยไอเป็นเด็กๆอ่ะ ก็คือแบบว่าก็มามาแบบว่าเลิกเรียนก็มาเล่นที่นี่แหละทุกคน แล้วก็ไออ่ะเคยเป็นเด็กวัดที่นี่ด้วย คือเป็นอะไรที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ทุกคน ก็แบบว่าเป็นเด็กวัดตั้งแต่เด็กเลยทุกคน แล้วก็แบบว่า อ่า เริ่มเข้าที่จะไปเรียนในเมือง ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้อยู่ในหมู่บ้านนะ เพราะต้องไปเรียนในเมืองทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ไอก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคน รู้สึกไงบ้าง คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะคะทุกคน แต่สำหรับส่วนตัวไอไอรู้สึกแบบว่าดีใจที่ได้ทำคอนเทนต์แบบนี้ เพราะว่า ได้พาทุกคนมาดูที่ว่าบ้านเกิดของเรา ทุ่งนา บรรยากาศ แล้วก็มีวัดสวยๆ จริงๆเห็นประตูโขงที่ไอถ่ายให้ดูปะ เขาว่ากันว่าเป็นประตูโขงที่สวยที่สุดในจังหวัดยโสธรเลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้อ่ะ ลาแล้วจริงๆทุกคนสำหรับคลิปนี้ไอก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน จะจะบอกว่าคลิปหน้าเป็นแบบว่าคอนเทนต์ที่ว่าถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ใหญ่ของปีนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะบ๊ายบายค่ะ แอบแวะมาดูร้านนิดนึงทุกคน ร้านที่แบบว่าเคยขายน้ำอะ ตอนนี้เขาแบบว่าเหมือนจะมีการทำแบบว่า อะไรอยู่ตรงข้าม หน้าร้านเรา ซึ่งนี่ก็คือร้านเรา นะทุกคน <laughs> ใครสนจะบอกว่าทำเลดีมากนะ ถ้าใครแบบว่าสนใจ โอ๊ย มันยากตรงปั่นจักรยานนี่แหละ นี่ร้านน้ำเราก็ยังอยู่ทุกคน ถ้าใครยังคิดถึงกันนะ ถ้าใครไม่รู้ว่าร้านน้ำคืออะไร ย้อนไปดูคลิปเก่าๆ คือเราได้ทำคอนเทนต์ไว้อยู่นะทุกคน ไปอันนี้คือเจอกันคลิปหน้าทุกคน อันนี้คือ ปั่นจักรยานแวะมาดูพอดีนะทุกคน บ๊ายบาย